สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วนะคะพี่น้องเนาะ พ้อกับแม่ครัวบ้านนอกคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า พี่น้องเมื่อเช้านี้ไปตลาดประจันตคามมาเนาะ ได้อันนี้พี่น้องนี่ ได้ปลาเนาะได้ปลาค้าวค่ะพี่น้องซื้อเอาเอ่อเครื่อง เอ่อเครื่องทั้งหัวมันเนาะค่ะเนาะ เครื่องทั้งหัวมัน เครื่องทั้งหัวมันค่ะนี่ แม่ครัวบ้านนอกก็เลยเอามาหั่นเอามาเฮ็ดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ทาเกลือเนาะค่ะ ทาเกลือแล้วก็สิ สินึ่งค่ะพี่น้อง จ่งไว้อีกเครื่องหนึ่งสิลาบเนาะเดี๋ยวเอาไปลาบเอาไปลาบอยู่กรุงเทพเนาะ แต่ว่านี่นึ่งก่อนอ้ายสิได้กินนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาไปเอาขึ้นหม้อเลยนะพี่น้องเนาะ ขึ้นหม้อไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า ขึ้นลังถึงไปเลยนี่นะคะ นึ่งสู่อ้ายกินแล้วก็สิได้กลับ น้องกำลังไถอั่น สวนทุเรียนอยู่ กำลังสิปลูกตัดหญ้าอยู่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกผักจั่งสิเอาใส่ทีหลังให้ปลามันสุกก่อนนะพี่น้องเนาะให้ปลาสุกก่อนจั่งสิเอาผักใส่ แต่แม่ครัวบ้านนอกก็ตำแจ่วนะพี่น้องเนาะ นี่เอาหมูนี่ตำแจ่วนะคะพี่น้องตำแจ่ว นี่ตำ สิกินกับนึ่งปลาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวทาบดปรุง นี่แม่ครัวบ้านนอกบ่มีขาตั้งกล้องมือจับเอาเนาะพี่น้องเนาะ มือจับเอาเดี๋ยว พักไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ <coughs> เดี๋ยวสิเอาฝาหม้อปิด ค่ะพี่น้องปลากำลังนี่เนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกก็สิเอาอันเอาผักใส่เนาะพี่น้องเนาะเอาผักใส่ ใส่ผักไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะใส่ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะปลา ใส่ ดอกแคเนาะพี่น้องว่า บังไว้เนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวต้มข้าวหนึ่งก็สุกแล้วล่ะพี่น้อง เออ เออใส่ผักหลายๆว่าบ่หลายก็หลายคือเก่าเด้อพี่น้องผักก็ได้ นะคะพี่น้องเนาะปิดฝานะคะพี่น้องมา พี่น้องนึ่งปลาก็สุกเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สุกเรียบร้อย เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกก็สิ ปิดคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะนึ่งปลาตำแจ่ว คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง นึ่งปลาค้าวเนาะค่ะไปละค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อค่ะ